จะเอาอาจารย์เอสเป็นสำเภาทองนำลูกศิษย์ล่องสู่เวหา ข้ามสู่พระนิพพานเลย ต่อสำเภาเสกพานเออเออเออเอยทันเวลา ต่อสำเภาเสกพานเออเออเออทันเวลาสำเภาทองเล่นลาเออเออเออเอยสู่กลางทะเล ขยับเข้าไปลูกหนู หนู หนู ขยับเข้าไปเลยลูกขยับเข้าไป หนูขยับเข้าไปเลยลูก หันหน้าออกหันหน้าออก จะเอาอาจารย์เอสเออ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 เป็นนายเรือ จะเอาอาจารย์เอสเออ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 เป็นนายเรือคอยขับพายหางเสือเอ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 อ ดังองค์มา สาธุสาธุ วัว ลูกศิษย์อย่าหันหน้าออกขยับเข้าไป ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปหันหน้าออกมาทางนี้ อ่านั่นแหละนั่นแหละลูกนั่นแหละเออถูกแล้วหันหน้าออกมา อ่าด้านด้านด้านหลังก็อยู่เข้าไปข้างใน จ้ะ อ่านั่นแหละนั่งนั่งนั่งเป็นหน้ากระดานลูก อ่ะ ลองแกะไอซีหน่อย
แก่ แค่บายสี ในชาติก่อนช่างงามเลิศล้นเป็นนางเป็นนายจะคอนจะแข็ง จะแข็ง จะคำบัวงายบัวความ ดังน้ำตา จะแข็งเป็นร่างคล้ายอย่างหุ่น ช่างงามสมบูรณ์คล้ายกับรจนา อายุรุ่นราวย่างเขาสิบหกละผมดำคิ้วดกกะลาดูงามสง่า ช่างหยดช่างย้อยก็เหมือนกับลอยมุกดาเมื่อพระสั่งมา ได้พบนางแม่เท่าเอียง เออ แม่ทำเอียง ชายห่างเวกลันทำทีบอกเหตุจะรักกลับมาประสางรูปนอกเป็นเงาะข้างในมันหมอเสียจังใครนอกใครช่างประดิษฐ์ประดามีทำดอกบัว มีทำดอกดวงเป็นพวงระยะฝีมือใครนะ มาทำถวายรูปเสือรูปสางรูปกวางรูปสายมังกรก็ได้นะ มาเกี่ยวพันนะโกชันที่สา พอได้เลิกจำจะเบิก สบายสี ดูสวยดี เอ้ยงามสง่า น่าชม ใจ
ครอบจักรวาล สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสติภวันตุเต นะโมพุทธายะมหานาภายะพระสมัย นะโม สาธุจังชัยยะจงบังเกิดธรรมชัยยะจงบังเกิดสังฆังชัยยะจงบังเกิดขอแสงเทียนที่ดวงให้สว่างให้กับอาจารย์เอสเมตตามหานิยมใครมาถึงรังใดไปต่างประเทศก็ดีขอให้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านทุกประการเทิน เทวาประสิทธิ์ มีงานเยอะๆขอให้อาจารย์มีเงินมีทองยกให้รวยนะอาจารย์นะ ลามออก ลูกศิษย์เดี๋ยวลาเครื่องพร้อมกันเลยเนาะ ตั้งนะโมพร้อมกันลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสสานิ มังคลา ยาจามิ เสสานิ มังคลา ยาจามะ เสสานิ มังคลา ยาจามิ ข้าพเจ้า ขอลา สรรพสิ่งเหล่านี้ ให้กลายเป็นอาหารทิพย์ สัพพยาทิพย์ กินแล้ว ล้างทุกโศก โรคภัยให้ห่างหาย สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพเสนียดจันไร จงวินาศสันติ ปีนี้ถวายเท่านี้ ปีหน้า รวยกว่านี้ ก็ถวายเยอะกว่านี้ สิ่งใด ที่ข้าพเจ้า มีสินบาทสินบน ก็ขอให้ขาด กันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ลูกศิษย์ยกหัวหมูเข้าครัว ศิษย์เอก พระเจ้าลอยถาด โอ้ย ใครไม่รับหิวขอให้ไม่ถูกหวยนะ โอ้ ย
ขอขอเอาสักมานะ
อ่ะช่วยยกเครื่องสังเวยในโลก เหลือของข้าวยังไงลูกของข้าวไหมไหม ของข้าวหมดยัง อ่ะของข้าวไปอย่างเดียว
หัวหมูไก่
ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะอาจารย์เนาะไปที่เรียบร้อย
จ้ะ ขอให้อาจารย์เอฟและลูกศิษย์ มีอายุ
ครับ
ยั่งยืนทุกคืนค่ำ
สาธุ
มีสุขล้ำเลิศล้นดั่งมนต์ขลัง
สาธุ
มีผิวพรรณงดงามมีกำลัง มีสตังค์มากมายใช้ไม่ทัน มีปัญญาความคิดสำฤทธิ์ผล สิ่งที่ตนคิดหวังได้ดังฝัน ให้สมบูรณ์พูนสุขในทุกวัน ขอให้ทุกท่านนั้นเจริญด้วยเงินงานขออำนาจบุญกุศลผลสำฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธาปาฏิหาริย์ ขออำนาจพระรัตนตรัยขจัดมารดลบันดาลงานดีๆเหมือนมีมนต์ ขออำนาจคุณงามและความชอบที่ประกอบกรรมกิจคิดกุศล ขออำนาจบุญนั้นบันดาลดลมิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิชิตภัย ให้มั่งมีโชคลาภนับไม่ถ้วนสิ่งใดควรล้วนสร้างสรรค์ทันสมัยให้สำเร็จเสร็จสมหวังดังตั้งใจ ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากศาสตราให้การงานการเงินเจริญรุ่งให้ดวงพุ่งรุ่งสุดขีดคนอิจฉาทั้งความรักความรู้คู่เมตตาเป็นมหาอุดมสุขทุกทิวาราตรีการเทิน
สาธุรัว ก่อนจะลาขอคำและสัญญาสักหน่อย แล้วว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน เพื่อบอก มีเวลาแสนสั้นอยู่ใกล้กันพบกันแล้วก็เหมือนเดียวเดียว หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด bye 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 จำใจขอเสียงเพลงบรรเลงเสีย หมดเวลาจำเราต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีแล้วโอกาสพบกัน วันนี้ทางก่อนแต่จะจากลาต้องลาแล้วนะขอลาแล้ววันนี้แต่ถ้ามีงานติดต่อทันทีต้องสวัสดีนุชจรีขอลา ลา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 บอกตาขอลา ลาลาลา พอจบก่อนจากขอฝากไว้ ขอฝากหัวใจ ทั้งสี่ห้อง
ฝากไว้ให้ใคร
ต้องลาแล้วนะ แม่แก้วทองต้องลาน้อง วันนี้ ขอบคุณอาจารย์เอฟ ที่เมตตา ได้หาหมอตา มางานพิธี กราบกระทั่งพี่นุจรี หมอตาคนนี้ขอกราบไหว้ ต้องลาหันสะกรบัวสุวรรณ ผิดพลาดขอขมากรรมกันไว้ด้วย ต้องลาแล้วนะ พอลูกสวย ต้องลาแล้วด้วย คราวนี้ ต้องลาแม่ครัว คนโก้ แม่โอ้โห ต้องลาก่อน ลาแล้วนะ แม่ขนตางอน ต้องลากันก่อน คดี กราบลาเครื่องไฟ สุดหล่อ ต้องลาแล้วหนอ วันนี้ มานะอ่างทองพ่อคนดี ต้องลาแล้วนี้จากท่านละ พอจบคำก่อนกันนะครับ ก็ขอให้เจ้าภาพถูกรัฐบาล เชิญ